สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัว Aimtop ประกับสำหรับประกับไม้สำหรับเจ้าตัว SVD กันนะฮะ มามาดูกันนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง แกะกล่องมาครับ เดี๋ยวเราจะเจอประประกับหน้าพันท้ายแล้วก็ตัวรองแก้มนะครับ มามาดูกันต่อนะครับ เจ้าตัวนี้เริ่มต้นยังไงบ้างครับ ในการทำงาน เริ่มต้นเราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขันเอาเจ้า ตัวศูนย์หน้าออกก่อน ไอตัวปากลำกล้องกับศูนย์หน้าออกก่อนนะครับนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ พอขันออกมาปุ๊บนะครับ จากนั้นมาขันเจ้าตัวนี้ต่อไอตัวท่อแก๊สปลอมตัวนี้ครับ ขันตัวนี้ไอไอตัวไอตัวไอตัวดึงท่อแก๊สปลอมตัวนี้ปุ๊บขันเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนออกมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราบิดเจ้าตัวนี้นะครับ บิดบล็อกนะครับ คราวนี้พอบิดแล้วมันยังออกไม่มันยังดึงออกไม่ได้นะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมขันตรงรูนี้ครับนะครับ ขันออกมานะครับ แล้วก็ดึงดึงค่อยดึงไอ้เจ้าไอ้ตัวไอ้ตัวล็อกนี้ออกนะครับ พอเราดึงเจ้าตัวล็อกตัวนี้ออกปุ๊บเราก็ไอ้ดึงไอ้ตัวล็อกคอออกนะครับ พอดึงตัวล็อกคอออกปุ๊บเราก็จะดึงเจ้าประกับประกับหน้าออกมาได้นะครับ เป็นอย่างในภาพแบบนี้นะครับ ถ้าสงสัยก็ลองย้อนไปย้อนมาดูนะครับ มามาดูกันต่อ จากนั้นนะครับอ่าตรงตรงใกล้ๆพันท้ายจะมีตัวบิดอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ เราก็บิดป๊อกลงมานะครับ จากนั้นเราก็ยกฝาขึ้นนะครับ พอยกฝาขึ้นปุ๊บอ่า เริ่มต้นจากขันไอ้หกเหลี่ยมสองตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ยึดพันท้ายนะครับ ขันปุ๊บออกมานะครับ ตอนนี้มันยังจะมันจะไม่สามารถดึงพันท้ายออกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ จากนั้นเราก็ขันเจ้านี่นะครับ ขันเจ้าตัวล็อกล็อกอ่าล็อกสปริงสปริงไอตัวพันท้ายแล้วก็ยกขึ้นนะไอไอสปริงสปริงลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นนะครับ ขออภัยด้วยที่ภาพไม่ค่อยชัดบังเอิญรีบถ่ายเพราะแสงมันจะหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาขันเจ้าไอตัวน็อตอีกตัวหนึ่งตัวนี้แหละครับ ที่มันมันยึดอ่ายึดเจ้าตัวพันท้ายอีกจุดหนึ่งมันจะมียึดอยู่สามจุดนะฮะขันเจ้าตัวนี้ออกนะครับปุ๊บพอขันออกปุ๊บเราจะดึงพันท้ายออกมาได้เห็นไหมฮะเป็นอย่างแบบในภาพนะครับ ลองวางลองวางรวมๆกันให้อย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดกลัวงงก็คือเวลาถอดมาปุ๊บก็ต้องจัดเรียงว่าอะไรถอดก่อนอะไรถอดหลังเราจะได้ทำได้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาประกับใส่นะครับเอาพันท้ายใส่อะไรตามภาพคงไม่ต้องอธิบายมากครับ มันก็อย่างพันท้ายก็ขันขันน็อตสามตัวนะครับ ด้านหน้าก็ใส่สวมกับเข้าไปแล้วก็ทำย้อนกลับอย่างที่ผมรีวิวไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบในภาพ โอเคไหมครับสำหรับเจ้าตัวประกับ Aimtop นะครับ ตัวนี้ที่ตัวที่เอามารีวิวให้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นไอตัว Air Cocking ของเจ้า เอ เอ็น เค SVD นะครับ โอเค ใส่กับตัวนี้ได้พอดีเป๊ะอาจจะต้องมีตะไบนิดหน่อยนะครับ ต้องตะไบตรงขอบตรงอะไรนิดหน่อยมันก็จะเข้าที่พอดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรลองโพสต์ถามกันดูครับ ครับ สวัสดีครับ